ทุกอย่างเป็นแค่เรื่องชั่วครู่ชั่วคราวคำว่านิจนิรันดร์ไม่มีอยู่จริงไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องนิจนิรันดร์ค่ะ ความทุกข์ความสุขเป็นของจรมาพระเจ้าสอนให้มองแบบนี้ความทุกข์เป็นของจรมา มันไม่ได้เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเราตั้งแต่เกิดไม่ใช่นะ เรามาปรุงแต่งเอาเองเรามากำหนดกฎเกณฑ์กันเอาเอง มามีความรู้สึกนึกคิดเอาเองเข้าใจเปล่า รู้ว่าอันนี้สุขรู้ว่าอันนี้ทุกข์ ใช่ปะล่ะมาเกิดผัสสะมาเกิดความยินดียินร้ายขึ้น สุขทุกข์มันก็เกิด แต่มันไม่ได้เป็นของติดตัวมา มันเกิดเพราะอวิชชาความไม่รู้เราเกิดมาพร้อมกับอวิชชาคือความไม่รู้ ไอ้ความไม่รู้นี่แหละอวิชชานั่นแหละมันเป็นตัวสร้างทุกข์สร้างสุขให้กับเรา เจอผัสสะที่มันถูกใจชอบใจมันก็มีความสุขมันก็หัวเราะชอบใจ เจอผัสสะอะไรที่มันแบบเป็นทุกข์ที่มันไม่ชอบใจ มันก็เป็นทุกข์ ใช่ปะล่ะ นะแต่ถ้ามองให้เข้าใจ ตามที่เป็นจริงก็คือพระเจ้าสอนให้มองว่าของเหล่านี้เป็นของจรทุกข์ก็เป็นของจรสุขก็เป็นของจร จิตแท้ดั้งเดิมเป็นประภัสสร พระชอบเทศแบบนี้ พระชอบเทศ จิตดั้งเดิมมันประภัสสรไง ถ้ามันถูกขัดมันถูกเกลามันถูกเจียระไนมันถูกอะไรเนี่ยมันประภัสสรคือมันไม่แปดเปื้อนด้วยสุขและทุกข์ มันไม่แปดเปื้อนด้วยสุขหรือทุกข์มันไม่ไปติดอยู่กับสิ่งที่ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์มันไม่ติด ที่พระสวดไงที่ที่ฉันชอบพูดอ่ะพุทธัสสโลกธัมเมหิจิตตังยสนกปติอโศกังวิรชังเคมังเอตัมมังกรมุตตมังเป็นมงคลสำหรับชีวิตข้อหนึ่งแต่อยู่ข้อท้ายๆเลยนะอันเนี้ยเวลาพระสวดอ่ะอเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังครมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโซจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังครมุตตมังเนี่ย สวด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 ไปจนถึงแบบข้อท้ายๆนะพระจะสวดว่าพุทธัสสโลกธัมเมหิจิตตังยสานกัมปติอาโซกังวีราชังเคมังเอตัมมังคลมุตตมัง เวลาที่เราถูกโลกธรรมแปดเปื้อนถูกต้องเนี่ยโลกธรรมก็คืออะไรสุขทุกข์นินทาสรรเสริญมีลาภเสื่อมเสื่อมลาภมียศเสื่อมเสื่อมยศอันนี้เขาเรียกว่าโลกธรรมมันเป็นของอยู่คู่กันฝ่ายเสื่อมกับความเจริญฝ่ายเขาเรียกว่าฝ่ายเสื่อมกับฝ่ายเจริญธรรมะฝ่ายเสื่อมกับ ฝ่ายจะอะไรไม่ใช่ธรรมะสิ อกุศลอกุศลก็คือฝ่ายเสื่อมใช่ไหมกุศลก็คือฝ่ายเจริญมันจะอยู่คู่กันแบบนี้ กุศลอกุศล ฝ่ายเจริญฝ่ายเสื่อมมันจะอยู่คู่กันเป็นของคู่กัน เวลาที่เราถูกสิ่งเหล่านี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาที่เราถูกสิ่งเหล่านี้ ถูกต้อง ถูกต้องนี่หมายถึงถูกต้องที่จิตใจนะ แตะต้องถูกต้องจิตใจแล้วมันถูกกระทบด้วยโลกธรรมเนี่ยแล้วเราไม่หวั่นไหวอ่ะ นากรรมปฏิอโศกังไม่เศร้าโศกอโศกังวิรชังไม่เศร้าโศก เขมังมีความเกษมอยู่ได้ ก็คือสามารถรักษาใจอยู่ได้ให้มันอยู่ได้ภายใต้สภาวะที่ไม่ว่ามันจะแบบมีความสุขมากหรือมันเป็นทุกข์มากก็คือสุขมากก็ไม่ฟูไม่ลอยตามไปกับมันจนหลงเคลิ้มหรือทุกข์มากก็ไม่แฟบจนเหี่ยวแห้งจิตใจคือแบบ ไม่อยากทำอะไรแล้วไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วคือไม่เป็นทั้งสองอย่างคือไม่ฟูขึ้นแล้วก็ไม่ยุบลงเวลาถูกโลกธรรมถูกต้องเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ยเป็นมงคลเป็นมงคลสำหรับชีวิต ประการหนึ่ง ฉะนั้นก็ มองให้เราเห็นว่ามัน มองให้เราเห็นว่า ไม่ใช่มองให้เราเห็นสิเรามองให้มันเห็นว่า ทุกอย่างเป็นของจรตัวเราก็เป็นผู้จรมา เราเป็นแขกสำหรับโลกนี้นะคะเราไม่ใช่เจ้าของ เราเป็นแขก เราเป็นแขกผู้มาเยือน นะความเป็นแขกคืออะไรมันชั่วคู่ ตัวเราก็มาอาศัยขันธ์อาศัยร่างกายธาตุสี่ ที่ธรรมชาติเนี่ยเสกสรรปั้นเราขึ้นมาให้เป็นตัวเราอย่างเงี้ยเราก็อาศัยชั่วคราวอาศัยเพื่ออะไรถ้ามองในแบบพูดคืออาศัยเพื่อทำประโยชน์ เพื่อพอกพูนกุศลเพื่อพอกพูนสิ่งดีๆ ให้มันยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไป เพื่อจะได้หลุดพ้นไปจากการเกิดซ้ำๆที่มันเป็นทุกข์ที่ศาสนาสอน ก็จะได้ไปให้พ้นไปจากตรงนี้ ก็อาศัยแต่อาศัยชั่วคราวเขาไม่ได้ให้คุณเป็นเจ้าของนะเหมือนคุณอยู่บ้านเช่าอ่ะ จะอยู่นานแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องคืนกุญแจ <laughs> สุดท้ายก็ต้องคืนค่ะแล้ววันหนึ่งเขาจะเอากุญแจคืนคุณก็ต้องคืนเหมือนพวกเราทุกคนก็เหมือนกันเราอาศัยธาตุขันธ์ร่างกายของเราอาศัยลมหายใจใช้ชีวิตอยู่วันหนึ่งพอมันธาตุมันแตก ไม่ว่าธาตุใดธาตุหนึ่งมันเกิดแตกขึ้นมามันพังขึ้นมาเราก็ต้องคืนแล้วก็คืน สังขารคืนร่างกายกลับสู่ความเป็นธรรมชาติ ก็แค่นั้นเป็นของยืม เป็นของใช้เป็นของยืมไม่ใช่ของเรา เป็นของใช้เป็นของยืมไม่ใช่ของเราแต่ถ้าเรามองแบบนี้ถ้าเรามองให้เห็นแบบนี้แต่ถ้าเรามองให้เห็นแบบนี้เราก็จะใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ทำทุกอย่างให้เป็นอย่างเต็มที่มีชีวิตอยู่ก็เกื้อกูลคนอื่นเกื้อกูลตนเองเกื้อกูลคนอื่น ไม่มีชีวิตอยู่แบบอยากจะเบียดเบียนใครเพราะเราเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นของชั่วคู่หมดอะ ใช้เพื่อทำประโยชน์ สร้างประโยชน์ หาเงินหาทองมาก็เพื่อสร้างประโยชน์ ให้เรามีคุณภาพชีวิตเกิดมาทั้งทีก็มีคุณภาพชีวิตที่มันดี หาเงินหาทองได้เยอะทำงานทำการได้ก็จะได้เกื้อกูลคนอื่นเกื้อกูลพ่อแม่เกื้อกูลพ่อแม่เกื้อกูลญาติพี่น้อง อะไรก็ว่าไปเกื้อกูลลูก ลูกหลานอะไรก็ว่าไปสืบต่อไป เหลือเยอะไปกว่านั้นก็แบ่งปันเพื่อนร่วมโลกทำทานบ้างทำบุญบ้าง ทำกุศลบ้าง เนี่ยเห็นปะ ก็แบบนี้แหละ ก็มองแบบนี้ก็มองแบบถูกต้องเพราะสุดท้ายเราก็จะเข้าใจว่าโอ้วันหนึ่งเราก็ต้องสละหมดนะวันหนึ่งเราก็ต้องสละหมด สละหมด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรายึดถือยึดมั่นเราก็ต้องสละหมด ฉะนั้นก่อนจะสละก็ใช้ประโยชน์จากมันให้เต็มที่ให้มากที่สุด ให้มากที่สุด อย่าให้ทรัพย์เป็นเหมือนถ่านเพลิงอ่ะ ในศาสนาท่านสอนนะทรัพย์ที่ไม่สามารถใช้สอยได้มันก็ไม่ต่างอะไรจากก้อนถ่านก้อนฟืน เราก็อย่าทำให้มันเป็นแบบนั้นทรัพย์สมบัติอะไรทุกอย่างที่เรามีก็ เอามันมาใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเอามาทำประโยชน์ให้มันมากที่สุด เอามาพัฒนาเอามาทำประโยชน์ให้มากที่สุดให้มันเกื้อกูลชีวิตเราแล้วก็ชีวิตคนรอบข้างเรา อันนี้เรียกว่าถูกต้องตามหลัก ถูกต้องตามหลักแต่ถ้าเอามาเพื่อยึดถือเป็นทุกข์ มีเยอะยิ่งตนีทีเหนียวโอ้ยตนีมาก ยิ่งมีโภคะมีสมบัติยิ่งเป็นคนใจแคบ เป็นคนใจแคบ ยิ่งมีเยอะยิ่งคิดคดโกงคนอื่นยิ่งอยากเบียดเบียนคนอื่นอันนี้ไม่ใช่ละไม่ถูกหลัก มีเยอะแล้วมันต้องยิ่งอยากมีแล้วก็อยากแบ่งปันมีแล้วก็ใจกว้าง ใจกว้างไม่ใจ